แล้วก็ออกมานะคะ แล้วพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราจะเอามาบีบนะ บีบน้ำทิ้งนะคะ นี่นะคะควันยังขโมงอยู่เลยค่ะนี่ เมื่อกี้เต็มหม้อ
วันนี้จะทำเมนู แหนม
แหนมเห็ดนางฟ้า
แหนมเห็ด เห็ดนางรม
เออ เห็ดนางรม เห็ดนางฟ้า แหนมเห็ด เริ่มต้นจากการนี่เอามาฉีกนะคะ ฉีกให้เป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ ตัด ออกแล้วก็ฉีก งานถนัดเลยค่ะนี่ ฉีกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งนะคะ มันจะมีแบบกินแล้วจะเหมือนเหมือนเรากินหมูเลยค่ะ หนังหมูมันจะกึดกึดกึดนะคะ นี่นะคะ ก็เราก็จะฉีกนะคะ ฉีกฉีกฉีกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไปนึ่งทีเดียวเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปหลังจากการนึ่งเดี๋ยวเราจะมาบอก
นี่ก็เป็นเห็ดที่อ่า ที่ เราซื้อเชื้อมาเนาะเป็นก้อนๆน่ะ
ใช่ ที่เพาะเป็นก้อนไว้
เก็บยังได้เก็บกินทุกวันนะครับ
ป้าโจชอบใส่ต้มมาม่า <laughs>
ต้มยำยิ่งสุดยอดเลย อร่อย เอามาฉีก เป็นชิ้นเล็กๆ
ก่อน ชิ้นเล็กๆ อร่อยมากเลยมันแซ่บ แซ่บแซ่บ
รอบนี้หลายช่อเลยนะ
แมวมา มาหกช่อ เช้านี้แม่บอกเก็บได้หกช่อ
ออกพร้อมกันเลยหกช่อ มันบาน เรียบร้อยนะครับกำลัง นี่ที่เชียวฉีก
ฉีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ขั้นตอนต่อไปก็
เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง ล้างแล้วก็นึ่งนะคะ
เสด็จน้ำ
นี่นะคะ เราก็ใส่จนส่วนจนหมดแล้วก็ ทิ้งเอาไว้นะคะ
หวบเข้าไป
นี่นะคะ ในนี้ก็เราก็ล้างข้าวนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พวกผงนัวนะคะ ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอตรงนี้นะคะ เห็ดนะได้ที่แล้วนะคะ นี่นะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นเห็ดนะคะ ไปบีบน้ำนะคะ ไปบีบน้ำแล้วถึงจะเอาไปคลุกข้าวนะคะ บีบเอาน้ำของในเห็ดออกก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาไปคลุกข้าว กับข้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็มาห่อนะคะ นี่นะคะ เราปิดไปก่อนนะ แล้วก็ออกมานะคะ แล้วพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราจะเอามาบีบนะ บีบน้ำทิ้งนะคะ นี่นะคะควันยังคงขโมงอยู่เลยตอนนี้ เมื่อกี้เต็มหม้อนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในกระจาดเล็กๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเอามาบีบน้ำออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยว บีบออกนะกับนี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาทำเป็น ก้อนนะคะ เอาแป๊บนึงนะคะ กระเทียมกับข้าวเหนียวนะคะ
นี่ใส่อะไรมั่ง
ใส่กระเทียม ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวล้างแล้วเอามาคลุก แค่นั้นแหละผงนัวไปหน่อย แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก
ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน ยำยำ
ให้มันเข้า
หมักไว้ประมาณสองคืน
โอเค
หมักไว้ประมาณสองคืน ใส่ ใส่ถุงพลาสติกเล็กๆนะครับ เดี๋ยวไปดูการ
สองคืนกินได้
แพ็คใส่ถุงกัน ครับก็ นำเห็ด หมัก เครื่องปรุงเรียบร้อยก็ใส่ถุง แล้วก็มัดด้วยหนังยาง ครับก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อย แหนมเห็ดนางรม
สองคืนได้กินหมด
หมักไว้สองคืนก็ นำมา นำมาทอดใช่ไหม
ทอดก็ได้หมกปิ้งก็ได้อะไรก็ได้
มาทอดมาหมกมาปิ้ง
แล้วแต่ชอบ
เอาตามใจชอบเลย
กินอย่างนี้ก็ได้เพราะมันสุกแล้ว
หรือจะ ยายบอกว่ากินกินได้เลยก็ได้นะครับถ้า
กินอย่างนี้ก็ได้ เพราะมันสุกหมดแล้ว
เพราะเห็ดเราก็ทำการนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ
นึ่งหมดแล้ว
เปรี้ยวอ่ะสองวันนั้นแกะมากินได้เลย
แกะได้กินได้เลย
ลองสูตรนี้เปรี้ยว อร่อย
เอาชามาใส่หลัง
ใครชอบพริกก็เอาพริกใส่ได้ ใส่ได้ บะหมี่เห็ดเจ้า
อ่า เรามีพริกก็ใส่พริกเข้าไป ใส่พริกเข้าไปเพิ่มสีสันหน่อย
คนที่ชอบเขาชอบแบบพริกเปรี้ยวอย่างเงี้ยก็เอาพริกใส่
นี่ถ้ามีพริกมันก็จะได้สวย อีกขั้นตอนหนึ่ง
เนี่ยเราไม่กลับเลยเจ้า เนี่ยเพราะว่าแผลเป็นอีลินออนร้อน
พริกกับพริกพริกก็จะสวย
เป็น เป็นสมัยก่อนเขาไม่มีถุงเขาใช้ใบตองนะครับ
ตอง
ใบตอง
ใบตอง
ถ้าใส่พริกแล้วมันจะสวยอีกแบบนะ
บางคนก็ชอบใส่กินพริก
บางคนเขาไม่ชอบเผ็ดเขาใส่พริก
ใคร ชอบกระเทียมเยอะๆก็ใส่กระเทียมเยอะๆ
แต่นี่ชอบกระเทียมเยอะๆค่ะ เอาข้าวเยอะๆใส่ข้าวเยอะๆใส่อะไร
หอม ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วนะครับไม่ใช่ข้าวเหนียวดิบนะ
นึ่งสุกแล้วต้องล้างให้สะอาดก่อน
เอาข้าวเหนียวนึ่งสุกมาล้าง
ล้างไม่ให้มียาง
ล้างยางออกแล้วก็ผสมไปกับกระเทียม แล้วก็ผงปรุงรส ตามใจชอบ
เอาพริกใส่
สุดยอดนะครับ คนชอบเผ็ด เอาไว้กัดกินกับแหนม
ใช่เวลาเรา ไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยพกไปเลยกินง่ายไง ต้องไปหาพริกแหนมละ ออกไปไล่ไปสวนไปนาอย่างเงี้ยพกไอ้นี่ไป
สูตรนี้ทำสุกแล้วนะ
ทำสุกหมดแล้วเห็ดมันต้องสุกถ้าไม่สุกมันก็จะเน่า
ได้อร่อยอร่อย
เห็ดนั้นไม่สุกมันทำไม่ได้มันจะเน่า อืม สวยอลังการ นี่ในผมเริ่ม ใส่ สองเม็ดสองเม็ดเม็ด สอง